ก็สวัสดีครับพบกับ YouTube Channel ทัวร์ริ่งซิ่งไม่ได้นะครับ วันนี้เราก็มีของเล่นมาใหม่นะครับ เป็นที่จับมือถือของ MOTOWOLF นะครับ เป็น เอ็ม ดี รุ่นนะครับ แอล สองแปดสองเจ็ด Mobile Phone Holder นะครับ ก็สั่งมาจากแอปส้มนะราคาประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาบอกว่ามีเขาเรียกอ่ากันสั่นด้วยกันสั่นนะครับสำหรับใช้ในบาร์นะของมอเตอร์ไซค์ก็เดี๋ยวมาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคเราแกะมาโอเคครับด้านในนะครับ ประกอบไปด้วยอ่ะคู่มือคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้มันก็จะมีให้เราแบบเลือกได้นะ ว่าจะเป็นแบบที่จับกับบาร์หรือที่จับกับกระจกนะครับ ที่ผมสั่งมันเนี่ยเป็นที่จับกับตัวบาร์นะครับแผ่นบาร์มาดูพระเอกของเรานะครับ ตัวจับมือถือนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นอ่าตรงนี้เหมือนลูกยางนะลูกยางกันสั่นอ่ะผมกำลังดูว่ามันมันกันสั่นยังไงนะมันเป็นระบบอะไรอ่ะคือเป็นสปริงหรือเปล่าหรือเป็นอะไรนะซึ่งมันนี่ตรงนี้มันนี่นี่สามารถกดได้นะมันจะเด้งๆอ่ะไม่รู้ว่าตรงตรงข้อต่อตรงนี้เป็นสปริงหรือเปล่าหรือเป็นอะไรนะแต่มันก็เขาเรียกซับแรงกระแทกได้อ่ะนะอืมคุณสมบัติตรงนี้แหละที่เรียกว่ากันสั่นอ่ะผมว่าดูจากขนาดแล้วก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าเทียบจากฝ่ามือผมเนี่ยเต็มมือเลยนะก็น่าจะรองรับมือถือขนาดใหญ่ได้นะสบายๆนะครับ ด้านหลังก็มีตัวปรับนะ ตัวปรับยืดหดด้านหลังได้นะครับ ตัวปรับขาเนี่ยนะครับสามารถยืดหดตามขนาดของหน้าจอโทรศัพท์ของแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละชนิดได้เนาะด้านบนก็จะเป็นบาร์ล็อกที่สามารถเป็นสปริงเนาะสปริงเกี่ยวล็อกโทรศัพท์มือถือเรานะให้อยู่กับตัวที่จับมือถือเรานะครับ ก็ตัวของตัวจับมือถือก็มีประมาณนี้นะครับเรามาดูอุปกรณ์ภายในกันนะอันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกนะยังสามารถที่จะขยับได้อยู่แต่ว่าจะไขให้มันแน่นนะเท่ากับมือถือนะครับสืบเนื่องมาจากว่าเราเนี่ยเคยใช้ที่จับมือถือของ MOTOWOLF เนี่ยแหละแต่ปะใช้มือถือ iPhone สิบสาม ซึ่งปรากฏว่ากล้องพังนะสั่นจนกล้องพังนะจนทำให้เกิดโจทย์ตั้งคำถามตัวเองแล้วเฮ้ยเราต้องหาที่จับมือถือแบบใหม่ที่มันมีระบบกันสั่นในตัวนะก็มาเห็นรุ่นนี้แหละน่าสนใจนะยังเป็นแบรนด์เดิม MOTOWOLF นะถึงจะทำกล้องเราพังไปแล้วตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรยังเชื่อมั่นในคุณภาพก็อยู่ <laughs> นะอืมก็ประมาณนี้นะครับ ตัวจับมือถือ ชิ้นส่วนแรกนะครับ เป็นดอกไขนะครับ ดอกอ่าช่วงยาวมันนะครับ ตามภาพก็คือชิ้นส่วนนี้ ชิ้นส่วนนี้เลย ก็สุดท้ายจะเป็นตัวล็อกกับ แฮนด์บาร์ ก็จะมีให้สองระยะนะ สั้นกับยาวนะ ซึ่งซึ่งซึ่งผมต้องไป วัดที่ตัวรถอีกทีหนึ่งว่า แบบไหนถึงจะเหมาะสม นะครับ พร้อมกับประแจขัน นะครับ ลองบอกต่อกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ใส่สปริงนะครับ มีโลโก้ MOTOWOLF อยู่ด้านบน โอเค ใส่สปริงนะครับ ต้องสองอัน แล้วก็ประกบ ประกบครับ ใส่น็อตเข้าไปตรงกลาง นะครับ การติดกับแฮนด์อ้วนนะครับ มันก็จะมีตัวล็อกกับตัวแฮนด์ อ่า มันก็จะมีตัวล็อกกับ ตัวแฮนด์นะครับ จะมีแฮนด์นี้แฮนด์อ้วนนะครับ อันนี้ก็เป็นแฮนด์ แฮนด์บาร์เล็กนะครับ ซึ่ง ซึ่งโดยปกติเนี่ยผมจะติดอยู่ที่ตัว บาร์เล็กนะครับ ซึ่งบาร์เล็กเนี่ยมันค่อนข้างสั่นพอสมควรเลยนะครับ จุดที่ดีที่สุดของตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวแฮนด์อ้วน นะ แฮนด์อ้วนอันเนี้ยมันจะ กันสั่นสะเทือนได้ดีที่สุด นะครับ แต่ว่าเรามี ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมันกันสั่นในตัวอยู่แล้วนะ มันมีตัวแบบ นี่ กันสั่น นะครับ ก็ผมว่าจะลองมาใช้ตรงนี้ดู ปึ๊บ จริงเราติดปุ่มนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรา ยืดระยะระยะยืดมันเนี่ย มันก็จะแบบ สูงประมาณนี้นะครับ ครับ แต่มันก็จะบังหน้า หน้าจอนะครับ หน้าจอ ก็เอาแต่คนชอบนะมุมนี้ก็ได้ หรือ จะมุมแบบแนวขวางนี้ก็ได้นะครับ ไม่บังไม่บังหน้าจอด้วย อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนชอบ ผมจะลองติดแบบ แนวนี้ดูก่อน ดูว่ามัน work ไหมครับ ถ้า work ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งเหมือนเดิม แต่แล้วแต่ชอบนะตามสะดวกเลยครับทุกคน โอเคครับ ก็เรียบร้อยกับการ ใส่ที่จับมือถือของ MOTOWOLF นะครับ จริงๆผมมีสองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สำรองนะ สำรองถ้าเกิดแบบอันนี้พังนะครับ เราก็สามารถที่จะมาใช้ตัวนี้ได้ครับ แต่ข้อเสียของตัวนี้คือเนี่ยมันไม่มีกันสั่น นะครับ แต่ส่วนตัวนี้มันจะมีกันสั่นด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองติดเรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้เทสนะครับ นี่กันสั่นด้านหลังนะครับ นะครับ การติดก็ไม่ยุ่งยากครับ ตามคลิปเลยนะครับ ก็ มีประมาณนี้เองครับ ง่ายๆครับ ตัวล็อกก็มีตัวล็อกนะครับ เป็นแบบปลดไว นะครับ สัดส่วนตัวล่างนี้ต้องเป็นแบบหมุนนะครับ อนาล็อกหมุนมือนะครับ ผมก็ติดไว้สองอันนะครับ เผื่อสำรองฉุกเฉินนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ